7:52 น.ของวันอาทิตย์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2566 หลวงตาบุญชื่น กำลังจะผ่านบ้านโป่งน้ำร้อนหมู่ 11 ตำบลป่าตึง อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงใหม่
ถวายก่อนเด้อถวายก่อนนะถวายหลวงตาแล้วค่อยวาง แบ่งเป็นน้ำมงคลได้นะครับเด้อแบ่งเป็นน้ำมงคลได้
สาธุครับ เอ้า นึกว่าไปเล่นที่ไหนเมื่อคืนนี้
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ยกน้ำนะครับยกน้ำเลยยกขึ้นยกขึ้น
ยกจับน้ำยกขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลยครับ มาพระผู้หัวไปได้อยู่ ยกน้ำขึ้นเลยจับน้ำขึ้นขึ้นสองนั้น ครับผม สาธุจับของยกขึ้นเลย
ตัวอ้วนด้วย
สาธุ
ยกขึ้นเลยครับ
ยกขึ้นสาธุครับสาธุ ลงมือเนอะยกน้ำขึ้นเลยเนอะ ครับผม มือยกน้ำขึ้นตัวนะครับยกน้ำขึ้นตัวครับผมยกน้ำขึ้นตัวเนอะ น้ำขึ้นตัว สาธุสาธุ เอาทั้งหมดเลยครับเอาวางทั้งหมดเอามือแตะไว้ครับเอามือจับไว้เอามือยุบไว้เอาละครับเอามือแตะไว้เอาหมอขึ้นลูกออกกัน ครับ ครับ
คำว่าโตยนี่หมายความว่าอะไรพี่ คำว่าโตยนี่
ด้วยนะครับ
ด้วยบ่
ด้วยนะครับ
ด้วย
เอาออกด้วยเอาออกด้วยนะ
อ๋อเอาออกด้วย อ๋อ
ง่ายครับตัว
แล้วอะไร
ถ้าตัวอย่างหนึ่งเดินตามหลัง
เหรอเอามันมี
สองอย่าง
สองอย่างเหรอ
แล้วแต่เราจะใช้กับสถานการณ์อะไร
สถานการณ์
ถ้าจะเรียกมามาตัวนี้
เอาเดินตามหลังก็ได้
ตัวไหน เขาไปซื้อกัน เขาติดต่อไปอยู่ครับ เขาติดต่อเขาก็ถามผมอยู่ เพราะว่ายังบอกเอาแล้วบอกนะ ให้เขามาก็ได้ครับเขาอยากได้ผมเนี่ย ให้เขามาหาเลยผมโทรหา เขาเจ้าที่มายากอยู่แล้วครับทีแรก
เนี่ย
ครับ
ตำรวจมาทำหาเจ้า
ฮะโอ้ยอย่าจับผมนะครับพี่อย่าจับผมนะครับพี่
ยกขึ้นเลยยกขึ้นบนเลยครับ ของที่เขาจะมาวางยกขึ้นเลยเด้อ ยกขึ้นนั่งตรงๆครับเงยหน้าขึ้นแล้วคนจับนั่งไปสิจับนั่งยกเลย ถ้ายกไหวจับไว้
ยกไว้ก่อนนะครับยกไว้ก่อนเด้อ ครับยกให้ท่านไปเคาะแล้วให้ก่อน
ยกไหวเอามือจับไว้
ตามผ่านระหว่างได้เลยครับ
เงยหน้าขึ้นครับ ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ครับผม
ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะ
น้ำปูนะครับเป็นสิริมงคลเนอะ ค่ะ คุณหมอคุณหมอคุณหมอนมให้ ครับผม
พิกัด โรงเรียนองค์การบริหารส่วนตำบลป่าตึง แม่จันเชียงใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม
ครับ บอกมาคุยที่รู้ไปแล้วได้ไปนะ จะมาซื้อก็ได้หรือจะบอกเขาจะมาอยู่แล้วครับเดี๋ยววันนี้ผมจะบอกครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อานนท์เอาไปเป็นสิริมงคลได้นะคะถ้ารับแล้ว
สวัสดีครับคุณแม่
โอ้ครับเดี๋ยวมีเขาเก็บน้ำครับข้างหลัง
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ ผมก็จะตามหลวงตาบุญชื่นไปเรื่อยๆนะครับ มอไซค์ ติดตามท่านไปเรื่อยๆ ขอบคุณครับผม